สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมพุทธศักราช 2568 กับผมรณกร อิมกำชัยและทีมข่าวบุญ News ครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BOON NEWS ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.dmc.tv นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี TBN by DMC ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเป็นกำลังใจต่อการสร้างบารมีโดยเฉพาะในการทอดกฐิน 30,000 กว่าวัดทั่วไทยครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า ญาติโยมทั้งหลายต้องปลื้ม ที่ได้ทำบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ทำเองไม่ง่ายนะ ถ้าทำปีละ10 วัดก็ 3,000 ปี ทำปีละ100 วัดก็300 ปี ไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกนะ แค่คิดยังไม่มีใครเคยคิดเลย นี่เราไม่ใช่แค่คิดแต่เราลุยเลยทำสำเร็จด้วยไม่เคยมีใครคิดแต่เราคิด ไม่เคยมีใครทำแต่เราทำโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มาติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญนะครับข่าวแรกพระครูวิจิตรอาภากรครับเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดสอบนักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 ณ สนามสอบวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานอ่านคำปราศัยของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมแม่กองธรรมสนามหลวง และเป็นประธานเปิดการสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปี 2568 สนามสอบอำเภอคลองหลวงณห้องแก้วสารพัดนึกสองสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวงมีคำปรารภใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันเปิดสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรี ผู้ที่เข้าสอบได้ผ่านการเรียนมาแล้ว จึงเข้ามาทดสอบความรู้ และประเมินผลของความรู้ของตน จึงขอให้ผู้จัดและผู้เข้าสอบธรรมสนามหลวงในสนามสอบแห่งนี้ ตั้งปณิธานว่าจะเป็นศาสนทายาทที่ดี เป็นศักดิ์ศรีของคณะสงฆ์ต่อไป ขออนุโมทนากุศลจริยาของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับ ตลอดถึงสาธุชนผู้สนับสนุนกิจการของคณะสงฆ์ด้วยกุศลจิตและด้วยสามัคคีธรรม ซึ่งก่อนทำการสอบนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปากกาและสนับสนุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณร โดยในวันนั้นนะครับมีพระภิกษุสามเณรในเขตพื้นที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเข้าสอบจำนวน 301 รูป สำหรับการสอบสนามหลวงในระดับชั้นนักธรรมชั้นตรีในปีนี้ครับมีกำหนดการสอบในวันที่ 1 ตุลาคม สอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วันที่ 2 ตุลาคมครับสอบวิชาธรรม วันที่ 3 นะครับ สอบวิชาพุทธประวัติ และวันที่ 4 สอบวิชาวินัย โดยบรรยากาศการสอบในวันนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทีเดียวครับ
สำนักเรียนสำนักศาสนศึกษาวัดพระธรรมกาย ก็มีการเรียน การสอนตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาเป็นต้นมา แล้วก็มีการจัดติว การเปิดอบรมก่อนสอบนักธรรมตรี ซึ่งเป็นการ เตรียมตัวให้ผู้เข้าสอบ ได้ฝึกในการ ทำข้อสอบ ให้ฝึกทำปัญหาเห็นแนวทางในการตอบปัญหา เพื่อจะได้สามารถทำข้อสอบทำสนามหลวงได้ อย่างถูกต้องตรงตามระเบียบ แล้วก็เป็นการทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาตลอดทั้งพรรษา ซึ่ง ในการสอบนักธรรมนั้น ก็เป็นการสอบทั้งหมด 4 วิชา ซึ่งพระภิกษุสามเณร ก็ได้เรียน ศึกษาธรรมวินัยในช่วงเข้าพรรษา ก็ประกอบไปด้วยวิชาธรรมะ ซึ่งก็ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือวิชาธรรมวิภาค วิชาที่2ก็คือวิชาพุทธประวัติ ก็คือศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิชาที่3ก็คือวิชาวินัย ก็คือศึกษาเรื่องศีล ข้อบัญญัติ ของพระภิกษุ เพื่อท่านจะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง และเมื่อศึกษาครบแล้ววิชาที่4ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญก็คือ การที่ท่านจะได้เขียนเรียงความ แก้กระทู้ธรรม เป็นการอธิบายหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสไว้เป็นพุทธศาสนสุภาษิต ออกมาเป็นภาษาไทย ก็เรียบเรียงเป็นเรียงความ เพื่อจะได้นำธรรมะที่ท่านได้ศึกษานั้นถ่ายทอดออกมา ให้ได้เป็น กระทู้ในการที่จะสามารถทำให้สาธุชนที่สนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น สามารถนำไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปได้ การสอบ ในครั้งนี้ พระภิกษุสามเณรของวัดพระธรรมกาย ก็มีจำนวนการสอบที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นสถิติที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี แสดงให้เห็นถึงความสนใจ ในการศึกษาพระพุทธศาสนา ในความตั้งใจที่ท่านเข้ามา อุปสมบทเป็นพระภิกษุบรรพชาเป็นสามเณร ศึกษาพระธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สามเณรที่เข้ามา บวชเรียนที่วัดพระธรรมกาย ในปีแรก ก็จะต้องศึกษาในส่วนวิชานักธรรม เพื่อที่จะต้องสอบนักธรรมตรีให้ได้ เพื่อจะได้เป็น ปัจจัยในการที่จะศึกษาเรียนรู้ภาษาบาลี เพราะว่าการสอบภาษาบาลีนั้น จะต้องสอบผ่านนักธรรมชั้นตรีเป็นเบื้องต้น ในปีนี้ สามเณรก็มีความตั้งใจ ที่จะสอบนักธรรมตรีให้ผ่าน ให้ได้ยกชั้น เพื่อจะได้บูชาธรรม หลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็จะได้ เรียนภาษาบาลีให้ ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะได้สอบบาลีให้ได้ เป็นพระมหาปริญญา9ประโยค
คณะท่านเจ้าภาพนะครับร่วมพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารเรือนนอนณศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีโซนปฏิบัติธรรมริมน้ำครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับคณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยผู้มีบุญทุกท่านครับได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารเรือนนอนณศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรีโซนปฏิบัติธรรมริมน้ำ โดยมีกัลยาณมิตรอรยาวงศ์ไทยกัลยาณมิตรชลิยามังกโรไทยและกัลยาณมิตรอรสาประยุนหงส์ร่วมเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยความปลื้มปีติใจ โดยภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอนุกูลอติสันโตหัวหน้าโครงการอบรมองค์กรมาตรฐานศีลธรรมกองกิจกรรมพัฒนาพิเศษและพัฒนาเครือข่ายผู้นำบุญสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านประกอบพิธีทอดผ้าป่า สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างอาคารเรือนนอนใช้เป็นอาคารที่พักเพื่อรองรับสาธุชนที่มาปฏิบัติธรรมและร่วมกิจกรรมงานบุญณศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี โดยสถานที่ก่อสร้างอยู่ในโซนปฏิบัติธรรมริมน้ำ ซึ่งมีบรรยากาศที่ร่มรื่นสัปปายะ สร้างที่พักอาศัยแก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ยังเป็นการร่วมกันสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เมื่อมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอนะครับทำให้สามารถจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นการจัดอบรมอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วให้เป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนผู้ร่วมที่พักอาศัยนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมได้บุญกุศลจากการสนับสนุนผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งที่ได้เรียนนะครับว่าพระพุทธองค์นั้นเคยตรัสไว้ว่าผู้ที่ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกๆท่านนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับโรงเรียนน้ำสวยวิทยาจังหวัดหนองคายเตรียมจัดทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ครั้งแรกของโรงเรียนณวัดป่าดอนพระจังหวัดหนองคายครับ สำหรับการเตรียมงานทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกในครั้งนี้เริ่มต้นจากการแจ้งข่าวสารงานบุญนะครับที่หน้าเสาธงของโรงเรียน นำโดยนางสาวจุฑาทิพย์บุญมานางนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประธานกฐินสำริดและเพื่อนๆครับได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารงานบุญซึ่งเป็นบุญใหญ่ถือได้ว่าเป็นกาลทานที่1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้น รวมทั้งได้แจ้งให้เพื่อนนักเรียนได้ทราบถึงความสำคัญของการทอดกฐินและได้เชิญชวนนักเรียนทุกคนครับในการร่วมบุญกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ นอกจากนี้นะครับได้มีการเชิญชวนนะครับบุคคลอันเป็นที่รักโดยไปให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสไปร่วมงานบุญทอดกฐินร่วมกัน นอกจากนี้นางสาวจุฑาทิพย์บุญมานางครับประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์และเพื่อนๆยังได้ร่วมกันประชุมงานนะครับแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์กล่องบอกบุญเพื่อเตรียมความพร้อมในการไปแจ้งข่าวสารงานบุญในพิธีทอดกฐิน โดยมีท่านอาจารย์อเนกชัยคำหานครับให้คำแนะนำกับน้องๆนักเรียนจากนั้นก็เดินทางไปที่วัดป่าดอนพระเพื่อกราบนมัสการพระมหานพฤทธิ์มหิทธิโก เจ้าอาวาสวัดป่าดอนพระ เพื่อประสานงานเรื่องสถานที่และการเตรียมอุปกรณ์ในการทอดกฐิน ซึ่งพระอาจารย์พระมหานพฤทธิ์นะครับท่านก็ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทุกคนในการจัดงานทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ในครั้งนี้ครับ โดยเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่โรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับจะจัดพิธีทอดกฐินในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้ณวัดป่าดอนพระตำบลคอกช้างอำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย โดยมีกฐินสำริดของเด็กดีวีสตาร์เป็นคณะหลักนะครับพร้อมด้วยผู้นำชุมชนชาวบ้านจะได้มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ก็เป็นการสอดประสานสร้างเครือข่ายของบวรครับทั้งบ้านวัดโรงเรียนร่วมกันนั่นเองครับ
พุทธศาสนาที่เชี่ยวกาจและแหลมคมขนาดนี้ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ที่จะ มีเครื่องมือที่ตั้งรับ และถ่ายทอดคำสอนพุทธศาสนาได้เฉียบคม ในโลกปัจจุบัน รู้สึก ประทับใจ ที่ได้มาร่วมสัมมนาในคราวครั้งนี้ ทำให้รู้สึกว่า เราไม่ทำงานพุทธศาสนาเพียงลำพัง มีองคาพยพน้อยใหญ่ ที่ขับเคลื่อน อยู่กับเราอยู่อีก หลายกลุ่มก้อนด้วยกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ คิด ที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่มาก การที่จะฟื้นฟูหรือ recovery ฟื้นฟูพุทธศาสนา ฟื้นเพื่อให้มันฟูยิ่งยิ่งขึ้น เจริญขึ้นนั่นเอง พุทธศาสนาที่เชี่ยวกาจและแหลมคมขนาดนี้ จะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีความเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ที่จะ มีเครื่องมือที่ตั้งรับ และถ่ายทอดคำสอนพุทธศาสนาได้เฉียบคม ในโลกปัจจุบัน การที่ได้ มาร่วมสัมมนา กับอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อ แค่คิดว่าจะถวายกฐิน 30,000 วัด ทำให้นึกถึง ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่า ภารกิจที่มันเป็นไปได้ยาก Mission Impossible แค่คิดว่าจะทอดกฐิน 30,000 วัดนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากนะ แต่ทำให้สำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆ และที่สำคัญที่กล่าวก็คือว่า เราไม่ได้ทำงานพุทธศาสนาเพียงลำพัง เรามีกลุ่มก้อนและ คนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน อย่างที่วัดก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลของลูกพระลูกเณร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยทำงานอย่างหนัก เพื่อขับเคลื่อนพุทธศาสนา ตามปณิธานที่หลวงพ่อได้ กล่าว ที่ว่าทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง หรือสโลแกนที่ว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนพระจันทร์ต้องมีดวงเดียว แค่คิด วลี คำนี้ขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่
มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับในช่วง World News ครับ World News วันนี้นำพาคุณผู้ชมทั่วโลกนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยและผู้มีบุญนะครับชาวเชียงตุงได้พร้อมใจกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานในเจดีย์พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโยณวัดหนองกาประเทศเมียนมาครับ คณะศรัทธาสาธุชนบ้านหนองกานะครับได้ร่วมกันในการจัดริ้วขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากในหมู่บ้านเพื่อมาประกอบพิธีประดิษฐานภายในพระเจดีย์พระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโยหรือพระธาตุชัยลาภ ซึ่งคณะศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยและคณะศรัทธาสาธุชนบ้านหนองกาครับได้รวมใจกันในการบูรณะขึ้น ในโอกาสนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมอบหมายให้พระเกียรติกิติโกและพระมหากิติพงษ์เหมวังโสหัวหน้ากององค์กรระหว่างประเทศสำนักต่างประเทศประสานศรัทธาจัดงานบุญในพิธีกรรมครั้งนี้ครับ โดยมีคณะพระสังฆาธิการในนครเชียงตุงสามเณรวัดหนองกาและคณะศรัทธาของหมู่บ้านชาวไทยเขินไทยใหญ่ไทยลื้อและอาขาจำนวน 150 คน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย และร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยรัตนชาติเครื่องสักการะขึ้นประดิษฐานเป็นการถาวร สำหรับวัดหนองกานะครับเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า 300 ปีอยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลจากนครเชียงตุง ถูกทิ้งร้างมาช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ต่อมาพระอธิการสิทธิชัยปิยธรรมโมพระภิกษุชาวเชียงตุงซึ่งได้รับการอุปสมบทจากประเทศไทย มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในมโนปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ ได้รวบรวมศรัทธาสร้างเสนาสนะบูรณะพระเจดีย์ที่ชำรุดขึ้น และขอความอนุเคราะห์มายังวัดพระธรรมกายประเทศไทยเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเป็นศูนย์รวมดวงใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นั่นเองครับ ปัจจุบันวัดหนองกานะครับมีสามเณรที่ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมจำพรรษาบำเพ็ญสมณธรรมจำนวน 31 รูปและได้เข้าร่วมโครงการสร้างพุทธบุตรนานาชาติเพื่อเพิ่มจำนวนศาสนทายาทไว้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดพระธรรมกายปาล์มบีชสหรัฐอเมริกากันครับได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ ที่ปาล์มบีชนะครับภายในงานก็ได้รับความเมตตาจากพระกิติศักดิ์ธรรมสโกท่านประธานสงฆ์ครับ นำคณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และเข้าสู่พิธีบุพเปตพลีนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยามครับตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรอุทิศส่วนกุศล ประธานบุญพิธีนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนกัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิชเพียสและกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยรวมไปถึงกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรซันครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ จากนั้นคณะสงฆ์ได้กล่าวพิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นนะครับทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรคุณแม่จุรีปิยวิชยานนท์นะครับ คือกัลยาณมิตรคุณแม่จุรีปิยวิชยานนท์และกัลยาณมิตรชัยวัฒน์เกรซัน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรนายแพทย์วิริรักษ์ขติยราชกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอกัลยาณมิตรวริศราบุญเรืองและกัลยาณมิตรมาลีแดง ทางด้านกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยกัลยาณมิตรโรเบิร์ตชอลเฮนส์และกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรซันเป็นประธานในการกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีในแต่ละคณะและสาธุชนครับร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถาเรื่องการได้มาซึ่งอัตภาพความเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นจึงควรสั่งสมบุญให้มากเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการเกิดมาสั่งสมบุญสร้างบารมีในชาตินี้ จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ซึ่งบรรยากาศของการสั่งสมบุญในวันนั้นนะครับก็เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยงดงามท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติยินดีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายปาล์มบีชทุกท่านครับที่มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชสหรัฐอเมริกาครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตานะครับสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครับ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์นะครับได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีนำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลนะครับโดยมีกัลยาณมิตรจินดากัลยาณมิตรสุซาดาสุทธาเป็นประธานบุญพิธีครับ จากนั้นได้น้อมถวายพานดอกไม้สดแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อบูชาแด่พระประธาน และจุดเทียนธูปด้านหน้าพระพุทธพระธรรมและรวมไปถึงด้านหน้ารูปภาพผู้วายชนครับ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีอุทิศส่วนกุศลโดยมีกัลยาณมิตรสุซาดาและกัลยาณมิตรดอนนาสุทธาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรจินดาสุทธาได้กล่าวคำอาราธนาพระปริตร จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านครับร่วมประกอบพิธีถวายกองบุญบำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟโดยมีกัลยาณมิตรมาลีธรรมวงศาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายจตุปัจจัยเทียธรรมนะครับโดยมีกัลยาณมิตรลินซีสุริยาไทยและกัลยาณมิตรวิกกี้อนันตพงศ์นำกล่าวคำถวายครับ พิธีถวายเตียงนอนครับและพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรจินดากัลยาณมิตรสุสาดาสุทธาพร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรใหญ่อนันตพงศ์และครอบครัวครับ กัลยาณมิตรมาลีธรรมวงศาและครอบครัว กัลยาณมิตรรังกัลยาณมิตรคิมอนันตพงศ์พร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรบางสุริยาไทยและครอบครัว กัลยาณมิตรปงอนันตพงศ์กัลยาณมิตรบิลลี่อนันตพงศ์และครอบครัว และกัลยาณมิตรเต้นอนันตพงศ์เป็นประธานนำกล่าวครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีสาธุชนร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่มาถ่ายทอดให้เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นกำลังใจในการสร้างบารมี ทั้งยังได้กล่าวให้โอวาทนะครับเพื่อให้หลักธรรมแก่สาธุชนในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง พร้อมแจ้งข่าวสารงานบุญที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตาจะได้จัดขึ้นในโอกาสต่อไปครับเพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมาสั่งสมบุญร่วมกันก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นการสืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธด้วยความปลื้มปีติใจในบุญทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่วัดต่อไปในสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับนั่นคือกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายชิคาโกได้จัดพิธีถวายกองบุญผ้าป่าบำรุงวัดครับ ภายในงานนะครับพระครูวิเทศยาภิวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธรรมกายชิคาโกท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส สาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับ และเข้าสู่พิธีถวายกองบุญผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรเครือวันสแวกเกอร์เป็นประธานนำกล่าว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรจริยา โสพลรัตน์ กัลยาณมิตรทิโมธีเลเทอร์สและกัลยาณมิตรเพ็ญนภา มานิตโชติพิสิทธิ์เป็นประธานนำกล่าวครับ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสมโภชนียกถาเล่าปกิณกะธรรมให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจในการสร้างความดีสร้างบุญบารมีให้ยิ่งขึ้นไป แล้วก็ยังได้แจ้งข่าวสารงานบุญนะครับที่ทางวัดพระธรรมกายชิคาโกจะได้จัดในโอกาสต่อไป จากนั้นผู้มีบุญครับร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อสั่งสมเสบียงบุญให้เกิดขึ้น กิจกรรมงานบุญในวันนั้นนะครับ สาธุชนได้สั่งสมบุญทั้งการทำทาน คือได้ถวายเครื่องไทยธรรมแล้วก็ตักบาตรรักษาศีลห้าก็ถือได้ว่าเป็นศีลไม้นะครับบุญที่สำเร็จจากการรักษาศีล เพื่อจะเป็นหลักประกันของการเกิดมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ แล้วก็ร่วมกันเจริญสมาธิภาวนา เป็นการประกอบปุญญกริยาจากภาวนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน อนุโมทนาบุญนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของวัดพระธรรมกายชิคาโกสำหรับผู้มีบุญทุกๆท่านครับ คุณผู้ชมครับมาติดตามรับชมในช่วงท็อป 10 นะครับสถิติ 10 อันดับแรกของยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร มาติดตามรับชมว่ามีที่ใดที่ได้ท็อป 10 กันบ้างครับ ท็อป 10 นะครับเริ่มต้นจากยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยกันก่อนครับ อันดับที่ 1 คือจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 4 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 5 จังหวัดกำแพงเพชรครับ อันดับที่ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 7 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทองครับ อันดับที่ 9 จังหวัดหนองคาย และอันดับที่ 10 จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับ อันดับที่ 1 คือนครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 4 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 9 อันดับที่ 5 นครหลวง 1 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 ครับ อันดับที่ 7 แก้วภูทร 1 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 ครับ อันดับที่ 9 จักรวาล 3 และอันดับที่ 10 นครหลวง 12 นะครับ คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ครับข่าวแรกเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับมุ่งไปสู่เป้าหมายต่อไปที่เราจะพิชิตชัยกันในวันฉลองชัยวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครบรอบ 141 ปีครับโดยปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม ยอดสวดนะครับคือ 7,772,141,141 จบครับสวดแล้วก็ส่งยอดกันได้ที่เว็บไซต์ forbrighterworld.com ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายและสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดครั้งที่ 3 ครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่รูปกายเนื้อครบรอบ 141 ปีของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมนะครับณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปีบูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายครับ โดยครั้งนี้เราจะร่วมกันสร้างหอฉันที่วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นครับ สามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ +81 080 6849 5692 นี่คือเบอร์โทรศัพท์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนหมายเลขโทรศัพท์ที่ประเทศไทยครับเบอร์โทรศัพท์ 094 691 7772 ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า อภลาโหติอกุพโต พูดแต่ไม่ทำก็ไม่มีผลสำเร็จ รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ